สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับช่องเซร่าพาเที่ยวนะครับเป็นคลิปแรกนะครับของช่องนะครับ วันนี้เป็นทริปช่วงปิดเทอมของเรานะครับเราจะไปกางเต็นท์นอนอยู่ที่เขาตะเคียนโง๊ะนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ในช่วง เดินทางของเรานะครับเราก็ได้ขี่รถผ่านนะครับวัดผาซ่อนแก้วนะครับทั้งวัดผาซ่อนแก้วและเขาตะเคียนโง๊ะจะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเราสามารถมาเที่ยวได้นะครับตัววัดของเรานะครับก็จะมองเห็นมาแต่ไกลๆเลยนะครับก็คือพระพุทธรูปนะครับห้าองค์นะครับ แล้วก็ เจดีย์ของวัดนะครับก็จะประดับตกแต่งไปด้วยนะครับเครื่องกระเบื้องถ้วยกระเบื้องต่างๆนะครับทางวัดทำออกมาสวยงามมากนะครับเราสามารถมาถ่ายรูปขอพรไหว้พระที่วัดได้นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ตลอดเวลานะครับวัดนี้นะครับเพราะว่าเป็นวัด ที่สวยงามมากนะครับแล้วก็มี เซเว่นนะครับ เซเว่น วิวที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะครับเราก็ได้เดินทางนะครับไปจุดหมาย เป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือเขาตะเคียนโง๊ะนะครับ ช่วงเดินทางนะครับเราสามารถชมวิวได้ตลอดทางเลยนะครับสวยมากนะครับและก็ทางวัดนะครับเขาก็ มีที่พักอยู่ใกล้มากเลยนะครับทั้งที่พักใหม่ๆนะครับกำลังสร้างนะครับ พอมาถึงที่ จุดหมายของเรานะครับเราก็ได้ เสียค่านะครับเข้าเสียค่าเข้านะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอาเต็นท์มาเองได้เสียแค่ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับก็สามารถใช้บริการทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบนเขาตะเคียนโง๊ะได้นะครับซึ่งที่พักของเราเราเลือกนะครับ ล็อกที่สี่สิบเจ็ดนะครับทางทิศตะวันตกนะครับเป็นล็อกที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้สวยงามเลยนะครับเป็นทะเลหมอกตอนเช้านะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าบรรยากาศวันนี้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับ ที่จะเห็นหมอกในตอนเช้าเพราะเป็นบรรยากาศที่นิ่งนะครับไม่มีลมนะครับ พอกางเต็นท์เสร็จนะครับเราก็ พาเดินชมนะครับเดินชมวิวรอบๆเขาตะเคียนโง๊ะนะครับสามารถมองเห็น รอบทิศทางเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับมีจุดถ่ายรูปที่สวยงามทางเขาเขาทำไว้ให้นะครับ เราสามารถเลือกถ่ายได้เลยนะครับ บนเขานะครับมีบริการนะครับอาหารเย็นนะครับสามารถโทรสั่งได้นะครับเจ้าหน้าที่ นะครับ มีเบอร์ให้นะครับโทรสั่งได้นะครับซึ่งอาหารเย็นของเราวันนี้เป็นหมูกระทะนะครับหมูกระทะมีชุดละห้าร้อยชุดละสามร้อยนะครับ ทางเราก็ได้สั่งชุดละห้าร้อยนะครับ แนะนำให้สั่งชุดละห้าร้อยเลยนะครับแล้วก็สามารถนำอาหารเครื่องดื่มต่างๆขึ้นมาได้นะครับ ทางร้าน ทางร้านเขาจะมี บริการมาส่งด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ก็ได้จัดเตรียมนะครับ หมูกระทะที่สั่งมานะครับ
อืม
มาแล้วนะครับสำหรับ มื้อเย็นของเรานะครับ ก็คือหมูกระทะที่
มันมีแต่ควัน
เขาตะเคียนโง๊ะนะครับ ควันก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ สำหรับราคาหมูกระทะของเรานะครับก็คือชุดละห้าร้อยบาทนะครับ เราเน้นบรรยากาศเราไม่ได้เน้นอิ่มนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ รสชาติก็ หมูกระทะครับ <laughs>
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยอยู่ครับ นี่ครับ อืม อ่ะพอทานหมูกระทะเสร็จนะครับ
สมราคาครับ
เราก็ได้
มามา
อาบน้ำนะครับ รอดูหมอกในตอนเช้านะครับ ว่าจะมีหมอกเหมือนกับเจ้าหน้าที่บอกไหมครับ อ่าทางอุทยานมีปลั๊กไฟให้ทุกเสาเลยนะครับ เห็นไหมครับเสาอยู่ข้างหลังผมนะครับ
ตอนเช้านะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันอังคารนะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะเจอหมอกไหมนะครับ ดูนะครับ
ว้าวนะครับ ก็มีหมอกนะครับ มีหมอกที่สวยงามนะครับ รับลม ในตอนเช้านะครับ อากาศตอนเช้าหนาวนะครับ มาตอนบ่ายๆไม่หนาวนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับ พอตอนเช้าหรือว่าช่วงดึกๆจะมีความเย็นลงนะครับ หนาวจนได้เอาเสื้อแขนยาวมาใส่เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับ รูป วิวตอนเช้านะครับ ทางทิศตะวันออก แต่ผมไม่ได้ไปกางทางนั้นนะครับ ผมกางอีกทางนึงนะครับ ใน ช่วงแรกนะครับที่เห็นหมอกขาวๆเต็มเลยนะครับ แต่หมอกช่วงนี้จะต่ำนะครับ ไม่ลอยสูงนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าโชคดีมากนะครับ สองสาม วันนี้นะครับ มีหมอกที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สวยกว่า สองวันที่ผ่านมานะครับ อ่า เป็นวันนี้เรามาใน เอาดวงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราแวะไหว้ไหว้พระนะครับ เราก็ได้เจอหมอกตามที่เราขอนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือทางที่ผมนอนนะครับ เจ้าหน้าที่บอกเจ้าหน้าที่บอกว่านะครับ ถ้าอยาก เจอวิวที่สวยงามให้ล็อกล็อกไว้เลยนะครับ ล็อกนอนไว้เลยนะครับ ล็อก ที่ สิบสอง สิบสาม ยี่สิบสาม นี่แหละครับ มีอยู่ สามสี่ ล็อกครับ คือล็อกทางทิศตะวันออก แต่ผมเลือกล็อกทางทิศตะวันตก เพื่อจะดูหมอกนะครับ อ่าพอเล่านะครับ เก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็ออกเดินทางเพื่อที่จะได้กลับบ้านนะครับ ในระหว่างการเดินทางกลับบ้านนะครับ เราก็ได้นะครับ ขี่รถชมวิว ข้างล่างก็มีจุด กางเต็นท์หรือว่าห้องพักเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ มาเลือกพักได้ตามใจนะครับ ในระหว่างทางนะครับ เราก็ได้เดินทางกลับบ้านใช่ไหม เราก็ผ่านสะพานห้วยตองด้วยนะครับ วิวก็สวยเหมือนกันนะครับ สามารถจอดถ่ายรูปได้นะครับ เราก็ได้ไปที่อำเภอภูผาม่านนะครับ เพื่อไปชิมกาแฟนะครับ แล้วก็ชมค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ ค้างคาวจะออกจากถ้ำช่วง สิบเจ็ดจุด สามศูนย์ น.นะครับ นักท่องเที่ยวมารอชมเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถมาชิมกาแฟมาชมค้างคาวได้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านนะครับ เรามาเบิ่งอีเจียสิออกจากถ้ำ ตอนนี้กำลังตะเว็นมืด ถ้าเบิ่งอีเจียออกจากถ้ำสิเป็นแนวใด
นี่นะครับค้างคาวก็ออกมาเยอะเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาในการออกนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ เขาก็จะออกไปหากินตอนกลางคืนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาชมคลิปนะครับ ทางช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ